ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะเรามาพบกันอีกวันนี้เป็นวันพุธนะคะเป็นวันพุธใส่เสื้อสีเขียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาแล้วนะคะมาดูมาชมสินค้าของวรดานะคะก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะถ้าท่านเข้ามาดูอย่าลืมดู อี พี นะคะท่านใดที่ดูค่ะก็ดู อี พี อี พี หนึ่งตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วแบบนี้เรียกว่า number นะคะแบบนี้เรียกว่า number นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดู number แล้วก็ อี พี นะคะอย่างแม่แม่ที่ไม่เข้าใจในการดูหรือว่าแคปไม่เป็นคุณแม่ให้จดไว้นะคะว่าคุณแม่ดู อี พี เท่าไหร่ อี พี เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ อี พี ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วนะคะอันนี้คือเรียกว่า number นะจดไว้โทรหาวรดาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะโทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้วรดาก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะท่านใดอยากได้ก็ดูฟังราคาแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะโทรได้ทักได้ add ไลน์ได้ทั้งสองอย่างนะคะครบถ้วนทุกๆอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องคะร้านวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะเยื้อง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 สำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครหรือโรงแรม เอ็ม เจ Google เข้ามาท่านจะเห็นเลยนะคะชื่อร้านวรดาคือว่าวรดาผ้าคามที่จังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็ตลาดที่วรดาอยู่เป็นตลาดสมเกียรตินะคะตลาดสมเกียรตินะคะอยู่ที่ตลาดสมเกียรตินะคะหลังร้านมายุรีขายผ้านะคะถ้าท่านจอดรถตรง หน้าเทศบาลท่านเดินข้ามมาจะมีเซเว่นก็เข้ามาเลยนะคะประมาณร้อยเมตรเห็นป้ายวรดาผ้าคามหรือท่านไม่เห็นโทรหาจากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกได้ทุกเวลานะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะที่อุดหนุนวรดามาตลอดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะวันนี้วรดาก็มาพบท่านอีกวรดาได้ ผ้าซิ่นนะคะช่างเพิ่งเอามาส่งเมื่อเช้านี้นะคะวรดาก็จะมารีวิวให้ท่านสวยๆถูกๆนะคะเป็นผ้าดักแด้ที่เราตัดมาขายเรื่อยๆเนาะ ผ้าดักแด้อันนี้เป็นผ้าดักแด้ขัดเงาที่วรดาขายทุกทุกวันนะคะเห็นไหมคะตัดขึ้นมาแบบนี้สวยงามมากนะคะอันนี้เป็นตัดกระโปรง เอวรูดนะคะเรียกว่ากระโปรงเอวรูดนะคะตัวนี้ อันนี้เอวสามสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะจริงๆรวมค่าค่าผ้า ค่าช่างตกอยู่พันกว่าบาทนะคะพันหกพันเจ็ดนะคะขายหน้าร้านก็พันห้านะพันสี่แต่ในคลิปของเราวรดายกให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะอันนี้ number หนึ่งเอวสามสิบยาวสุดผ้าก็ประมาณสามสาม สามสี่นะคะหรือสามห้าวรดาวัดให้ท่านได้แต่คือยาวสุดผ้านะคะ วันนี้ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสีสวยมากนะคะอันนี้สีส้มนะคะส้มแสดนะคะนี่ค่ะส้มแสดเป็นผ้าอัดกาวอย่างดีท่านดูเลยนะคะนี่ค่ะอัดกาวเรียบร้อยเลยนะคะผ้าอัดกาวอย่างดีเรียบร้อยนะคะส้มแสดสวยค่ะที่วรดาเอามาขายตลอดตลอดนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็มาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะในราคานี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพิเศษเลยนะคะ number หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นผ้าชีกวางขัดเงานะคะ สวย อันนี้เอวยี่สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะ เวลาตัดขึ้นมาเห็นไหมสวยงามมาก เป็นสีเทาขัดเงาอย่างดีท่านดูนะคะ ดูลายดูเชิงสวยค่ะ ใส่กับผ้าคามก็ได้ ใส่กับผ้าไม่คามก็ได้เนาะ อันนี้เอวยี่สิบแปดนะคะ เราก็จัดโปรแบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเราพร้อมขาย พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาคะเข้ากันทั้งกระโปรงและกางเกงและสปายนะคะ ในคลิปนี้ขอให้ท่านดูไปเรื่อยๆ ท่านอยากได้อันไหนท่านทักมา ถ้าแม่ๆที่ท่านแคปเป็นก็แคปแบบนี้นะคะ ให้มี number ตรงแบบนี้นะคะ ตรงเป๊ะ number ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เอวยี่สิบแปดนะคะ ขอให้ท่านฟังราคาด้วยนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคะ สวยเห็นไหมคะ ผ้าของเรามีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เห็นไหมตัดขึ้นมาสวยสวยนะคะ สวยงามมากแน่นอนตัดขึ้นมาแล้วงาม อันนี้เอวสามสิบเอ็ดแต่ใส่ได้ถึงสามสิบสองนะคะ เพราะว่าเราเหลือไว้นะคะ เหลือแบบนี้นะคะ เหลือแบบนี้เห็นไหมคะ เราสามารถต่อออกไปได้นะคะ ใส่ได้ถึงสามสิบสอง สามารถขยับได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็แบ่งปันจัดให้ท่านเหมือนกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าบางทีท่านเข้ามาแล้วก็ไม่มีก็มีหรือบางทีท่านยังไม่เข้ามาสินค้าก็มีเพราะว่าสินค้าเราขายไปทุกวินาทีนะคะ หากท่านใดสนใจจริงๆอยากได้ก็พูดคุยกันชัดเจนนะคะ ตอบรับกันให้ เสร็จนะคะ ท่านไม่ซื้อไม่รับไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ท่านพร้อมแต่ขอตอบให้เราสบายใจนะคะ เราจะได้สินค้าขายสินค้าให้ลูกค้าคนอื่นต่อไปนะคะ อันนี้มีสามตัวนะคะ ต่อสะโพกมาเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ตัวนี้มันเป็น A นะคะ A นี้เราตัดมาไว้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ A L A นะคะ เอวยี่สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะ บางผ้าเฉลียงสวยงามมากใส่ตีนจกนะคะ ปกติตัวนี้ขาย พันแปด พันหก เต็มที่ก็พันสาม แต่เรามาให้ท่านพ่อแม่พี่น้องในคลิปเดียวกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเช่นกันนะคะ เอวยี่สิบแปดนะคะ สวยงามมากเป็นผ้าคามเข็นมือของสกลนครโดยตรง ในราคาพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท number สี่นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านผ้าอัดกาวอย่างดีของจังหวัดสกลนครทอมือแท้ๆเลยนะคะ ท่านดูนะคะ อัดกาวแบบนี้เลยนะคะ อัดกาวเนื้ออย่างดีเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ต่อมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เอวนะคะ เอวตัวนี้เอวสามสิบเอ็ดนะคะสามสิบ สามสิบเอ็ดเห็นไหมคะอันนี้คือลายฟันปลาเห็นไหมคะสวยเวลาตัดขึ้นมาแบบนี้เฉลียงผ้างามมากนะคะเราก็ยังจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะจากราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะคะเราให้ number ห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะผ้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายพร้อมจัดโปรให้ท่านส่งถึงหน้าบ้านนะคะเราจะไม่ขายแบบสุกเอาเผากินเราขายตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะเลยนะคะอันนี้ number ห้านะคะ number ห้าท่านดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ อัดกาวอย่างดีทุกผืนเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะตัวนี้เป็นกางเกงนะคะช่วงนี้ช่างก็งานเยอะเนาะเพราะว่าเป็นช่วงไองานจะแห่ปราสาทผึ้งก็ตัดผ้าซิ่นตัดเสื้อให้นางรำเนาะช่างเราก็เลยยังมีเท่าที่ตัดมาแล้วตัวนี้นะคะเอวใส่ได้ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเลยนะคะตัวนี้นะคะ โอ้สี่สิบแปดนะคะยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะคะพันหกพันแปดเหมือนกันแล้วให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะท่านใดเข้ามาได้เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะวันนี้เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ number หกนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านขอให้ท่านให้เบอร์โทรให้ถูกให้ที่อยู่ให้ถูกนะคะชัดเจนพนักงานจะโทรหาท่านเองนะคะหากท่านมีข้อสงสัยที่อยากถามว่าสินค้าถึงไหนทักหาเราได้เรามีเส้นทางของการส่งสินค้าให้ท่านแน่นอนนะคะเราจะตอบท่านได้ทุกวินาทีว่าสินค้าไปถึงที่ไหนแล้วนะคะโอเคนะคะผ่านไปต่อมาเป็น number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเอวใส่ได้ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะคะท่านใดสนใจเป็นผ้าคามมีกระเป๋าใหญ่นะคะกระเป๋าใหญ่นะคะใส่โทรศัพท์ก็ได้แบบนี้ง่ายๆเลยนะคะนี่จกเข้ามาก็ยังมี number อยู่นะคะเพราะว่าเราเขียน number ให้ให้ช่างไปนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะจริงๆผ้าตัวนี้ต้อง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะคะแต่เราให้ท่านเลยนะคะพิเศษนะคะพิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะแบ่งปันลดแล้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรับเลยนะคะ number เจ็ดค่ะ แล้วเราก็มีตัวนี้นะคะเรายังจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ เอวยี่สิบห้าใส่ได้ถึงตัวนี้สี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบห้า สี่สิบแปดเช่นกันนะคะเอวค่ะแต่เราจัดโปรให้ซุปเปอร์โปรอีกนะ หนึ่งพัน บาทนะคะตัวนี้จากราคา หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกันเราให้ หนึ่งพัน บาทนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่คามแท้ของสกลนครท่านดูเชิงดูลายผ้าเลยนะคะสวยแท้แน่นอนแล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะจัดโปรโปรไปเลยนะคะสินค้าอันไหนที่จัดได้แล้วก็จัดให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะหากท่านต้องการอันไหนก็ทักทายมาได้นะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะจัดโปร หนึ่งพัน บาทค่ะ มาอีกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะตัวนี้นะคะเป็นผ้าดักแด้ท่านดูเลยนะคะท่านดูเชิงดูลายของเขาสวยงามมากแท้แน่นอนวรดาก็แบ่งปันท่านนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะจริงๆตัวนี้ต้องขาย หนึ่งพันหกร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เราก็ให้ หนึ่งพัน บาทนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆสุดๆไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะจัดโปรซุปเปอร์โปรนะคะฟังราคาวรดาด้วยนะคะโอเคนะคะ แล้วเราเรามีกางเกงตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูกางเกงตัวนี้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะมันมีแค่นี้นะคะเราจัดตัดให้เลยนะคะเป็นกางเกงตัวนี้ไม่อัดกาวเป็นผ้าคามเหมือนกันแต่วรดาเรียนให้ท่านเลยนะเป็นผ้าคามเส้นเล็กนะคะ ผ้าคามเส้นเล็กสีเขาจะไม่ละเอียดอ่อนเหมือนคามเส้นอ่าใหญ่นะคะแต่เราก็มาแบ่งปันถ้าเป็นคามเข้มก็จะออกมาอย่างนี้นะคะคามเข้มแบบนี้นะคะออกเกือบถึงน้ำเงินเลยนะคะอันนี้ตัดเรียบร้อยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นถูกถูกถูกนะคะถูกมากๆนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้ number สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องขา number สิบนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายเราติดเบอร์ไว้ให้ท่านเลยนะคะ number สิบ ห้าร้อยบาท number ไว้ให้เลยนะคะตัวนี้นะคะ number นะคะ ไม่อัดกาวนะคะ number สิบนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ต่อมาอีกตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นผ้าคามเหมือนกันนะคะแต่คุณแม่ๆนะคะท่านต้องดูสีคามไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เรียกว่าสีคาม สีคาม น้ำทะเลเห็นไหมคะสีเขาจะออกมาเหมือนคามน้ำเงินเลยนะคะเรียกว่าสีคามน้ำทะเลนะคะมีแม่ๆบางคนถามวรดาว่าทำไมคามเข้มจังเพราะมันเป็นคามสีเข้มนะคะมันย้อมหลายรอบนะคะอีกอย่างผ้าตัวนี้ตัดเรียบร้อยแค่ห้าร้อยบาทถูกที่สุดหาที่ไหนยากๆเลยนะคะราคานี้เราก็แบ่งปันท่านเพียงห้าร้อยบาทอันนี้วรดายกให้ท่านเป็น number สิบเอ็ดนะคะ เป็น number สิบเอ็ดในคลิปนี้นะคะเป็น number สิบเอ็ดในคลิปนี้นะคะเราติด number ไว้ให้ท่านเลยนะคะ number สิบเอ็ดนะคะติดไว้เลยเพื่อกันหลงกันลืมเนาะ บางทีเราขายไปเรื่อยๆเราก็ลืมนะคะว่ายก number อะไรนะคะเราจะยกไหมคะ number สิบเอ็ดวรดาติดไว้เลยนะคะอันนี้ number สิบเอ็ดติดไว้แล้วนะคะ ต่อมาอีกนะคะอันนี้นะคะเห็นไหมคะถ้าว่าเป็นสีคามเข้มจะเป็นแบบนี้นะคะนี่คามเข้มจะเป็นแบบนี้เลยนะคะถูกที่สุดแล้วห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทถูกจริงๆนะคะเพราะว่าผ้าบางทีเนี่ยค่าตัดก็เยอะแล้วนะคะแต่อันนี้เรามีช่างอยู่ในร้านเนาะเรามีช่างของเราอยู่ในร้านค่ะเขากันไปก็ได้เพียงห้าร้อยบาทนี่คือถูกสุดๆ number สิบสองนะคะวรดาจะยก number ให้ท่านเลยนะคะเพราะสินค้าของเราโอเคนะคะทุกผืน number สิบสองนะคะเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ number สิบสองเดี๋ยววรดาติด number ไว้เลยนะคะ <coughs> ติด number ไว้ให้ท่านเลยนะคะ number สิบสอง ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็น number สิบสามนะคะ number สิบสามเนี่ยเป็นผ้าคามอัดไม่อัดกาวนะคะ อันนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะที่บอกว่าสีครามน้ำทะเลจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าสีครามน้ำทะเลสีจืด อันนี้ทั้งตัดทั้งผ้านะคะ เนี่ยห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถูกซุปเปอร์ถูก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 มากเลยนะคะ ขอให้ท่านรับไปใส่เล่นอยู่บ้านชิวๆนะคะ ใส่ขายของใส่นั่งเย็นๆนะคะ อันนี้ number สิบสามวรดาติดไว้เลยนะคะ number สิบสามนะคะติดไว้เลย ติดไว้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ท่านหลงนะคะนี่งาม ห้าร้อยบาทค่ะ โอเค อันนี้คือเป็นกางเกงเป็นกระโปรงนะคะ วรดายกให้ท่านนะคะ แล้ววรดาจะมาสตาร์ทตัวนี้ต่อนะคะ สตาร์ทตัวนี้คือผ้าซิ่นนะคะ วรดาตัดมาไว้แล้วสวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสีตะกอ ราคาตัวนี้พันหกหรือพันแปดแต่วรดาขายในหน้าไลฟ์หน้าคลิปนะคะ เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท วรดาแทบจะไม่ได้กำไรแต่อยากขายอยากแบ่งปันนะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบแปดนะคะ เป็นลายต้นสนสวยงามมากนะคะ เอวยี่สิบแปด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ จัดโปรให้เลย number สิบสามนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นสปายผ้าคามแท้สกลนครสีตะกอแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคามสกลนครสีตะกอนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงแท้แน่นอนนะคะ แล้วมาอีกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัดมาใหม่นะคะ ท่านสังเกตดูลายแต่ละผืนนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ ตัดมาใหม่เอวสามสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ผ้านี้ผืนหนึ่งก็เจ็ดร้อยบาทแล้วนะคะ ค่าตัดอีกนะคะ ค่าตัดตัวละหกร้อยบาทนะคะ ค่าตัดตัวละหกร้อยบาท เรายกนี้แบ่งปันท่านไปนะ เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สินค้าของเราผ้าคามแท้สกลนคร number สิบสี่ เอวสามสิบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ข้อสำคัญเราโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชัดเจนนะคะ รอบนะคะ รอบนะคะ โอเค number สิบสี่นะคะ number สิบสี่ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็มาใหม่นะคะ ท่านดูลายนะคะ สวยค่ะ เอวสามสิบสามนะคะ อัดกาวอย่างดีเป็นสปายแน่นอนนะคะ สปายทรงกิจระดานะคะ อันนี้ใช้ด้วยผ้าสีตะกอแน่นอนที่วรดานะคะ วรดาแบ่งปันท่านไปนะคะ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาท number สิบห้านะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ คุณแม่ขาขอให้ท่านดู อี พี ให้ดีด้านบนนะคะ อี พี ของเรา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรียกว่า number นะคะ ท่านใดสนใจ number ไหนแคปแคปหน้าจอไว้นะคะ หรือถ้าท่านแคปไม่ได้แคปไม่ทันก็จดจดจดใส่สมุดโทรหาวรดาจากเบอร์โทรหน้าไลฟ์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าแปดห้าหนึ่งสี่สองห้าเก้าหกนะคะ โอเค แล้วมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยเอวสามสิบสองท่านดูลายเขาเลยนะคะ ดูลายเขานะคะ สวยงามจริงๆสี่ตะกอเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ อันนี้วรดาก็ให้ท่าน number สิบหกนะคะ ทุกอย่างเราพร้อมขายนะคะ ทุกอย่างเราของแท้แน่นอนไม่เรียกลอกเลียนแบบนะคะ เป็นผ้าคามสกลนคร หนึ่งพันสองร้อย บาทจากราคาเต็ม หนึ่งพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย เราให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทสุดๆเลยนะคะ เอวสามสิบสองนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอเค ต่อมาอีกตัวนี้นะคะ ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของเนาะ ตัวนี้นะคะ ใหญ่นะคะ เดี๋ยววรดายกตัวนี้ก่อน อันนี้เอวสามสิบนะคะ ตัวนี้เอวสามสิบนะคะ เอวสามสิบใส่ได้ถึงสามสิบเอ็ด อันนี้เรียกว่าเป็นคาม คามเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นเข็นมือเส้นใหญ่นะคะ จริงๆเส้นใหญ่นี่จะขายคนละราคา แต่วรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นกัน ทัวไถถูทัวทัวถูถูไถใส่กันไปนะคะ เข้ากันไปนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ เข้ากันไปเลยนะคะ เอาง่ายๆ เอาไปเลยนะคะ สินค้าของเราชิวๆไปเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ มาอีกในคลิปนี้นะคะ เราจะให้ท่านตัวนี้ เอวสามห้าใส่ได้ถึงสามหก ปกติไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ลายนี้ลายนางเอกลาย อันขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ สามกษัตริย์ ผืนใหญ่ตัวใหญ่นะคะ แต่เราก็ยังให้ราคาต่ำนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท ทักทักเข้ามาเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องของวราทุกคนค่ะ โอเคนะคะ นี่คือสปายนะคะ จบไปแล้ว เราก็จะมาสปายชุดนะคะ อันนี้เอวสามสิบหรือสามสิบเอ็ดใส่ได้สบาย อันนี้อัดกาวเรียบร้อยเป็นผ้า ทอมือสกลนคร สีขาวงาช้างสวยงามมาก อันนี้เสื้อของเขานะคะ เสื้อของเขานี่ไปอาบน้ำยามาเรียบร้อยซักรีดเรียบร้อย วรดาขายให้ชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท จากชุดละ สามพัน กว่านะคะ ให้ หนึ่งพันสองร้อย บาท เสื้อตัวนี้จะเป็นอกสี่สิบนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เอาไปใส่ช่วงงานบุญงานบวชงานแห่ปราสาทพึ่งงานเข้าพรรษาครบถ้วนเลยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและแนะนำวรดามาตลอดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างวรดาค้าขายด้วยความจริงใจ ทุกสิ่งทุกอย่างค้าขายด้วยความโปร่งใสนะคะ ท่านเอาผืนไหนเราขายผืนนั้นนะคะ ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามา ขอให้ท่านพูดคุยกันเข้ามาด้วยความเข้าใจนะคะ ท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอที่ท่านเข้ามาดูมาชมกดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ แต่ให้ท่านตอบเราเท่านั้นเองนะคะ ว่ายังไม่ชอบหรือยังไม่พร้อมเท่านั้นวรดาก็ภูมิใจแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกๆครั้ง ทุกๆครั้ง ทุกๆทุกคนที่เข้ามา ไม่ว่าเพื่อนอยู่เมืองนอก หรือว่าน้องอยู่เมืองนอก หรือพี่อยู่เมืองนอกหลายประเทศนะคะที่ซื้อของกับวรดานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีกับวรดาตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ